ก็ขอสวัสดีกันอีกครั้งนะครับ วันนี้ท่านอยู่กับช่อง พี ดี Auto Car ช่องที่รวบรวมรถมือสองสภาพดี มาให้ท่านเลือกดูเลือกชมกันครับ สำหรับวันนี้เรามากับเจ้า isuzu D-Max เป็นกระบะแคปตัว standard ครับ แต่เจ้าของเดิมจัดทรงลงล้อมาให้แล้วเรียบร้อยครับ ออกในแนวทรงซิ่ง แต่ไม่ได้ทำการปรับแต่งเครื่องยนต์นะครับ จัดทรงแค่เพียงภายนอกเท่านั้นครับ เรามาเริ่มรายละเอียดตัวรถกันเลยดีกว่าครับ ด้านหน้ากระจังหน้าของเจ้าคันนี้ จะมาพร้อมกับกระจังหน้าโครเมียมขนาดใหญ่ พร้อมโลโก้ isuzu สีแดงนะครับ แต่งในแนวโกซีรีส์ครับ ไฟหน้าเป็นไฟหน้าแบบข้าวหลามตัดครับ ไฟจะเป็นหลอดแบบโปรเจคเตอร์ ให้ความสว่างที่คมและชัดเจนครับ สภาพโคมยังใสยังสวยดูดีครับ คันนี้ไฟตัดหมอกมีติดตั้งมาให้นะครับ ไว้สำหรับเปิดเวลาทัศนวิสัยย่ำแย่ หมอกลงจัดหรือว่าฝนตกหนักครับ เส้นสายบนฝากระโปรงสอดรับกับกระจังหน้าได้เป็นอย่างดีครับ กระจกมองข้างของคันนี้จะเป็นแบบพับปรับไฟฟ้านะครับ มีไฟเลี้ยวในตัว มาต่อกันที่ด้านข้างนะครับ สภาพสียังสวยครับ รถไม่เคยผ่านการชน เส้นสายต่างๆ รายละเอียดตัวถังต่างๆ อยู่ครบทุกจุดครับ มือจับเปิดประตูเป็นสีเดียวกันกับตัวรถ และคันนี้กระจกรอบคันติดฟิล์มกรองแสงมาให้แล้วเรียบร้อยครับ ส่วนล้อจะได้เป็นล้อแม็กสีทองซิ่งนะครับ อย่างแก้มเตี้ย เหมาะสำหรับใครที่ชอบแต่งในแนวสายซิ่ง สามารถจัดคันนี้ได้เลยนะครับ มาต่อในส่วนของด้านท้ายนะครับ ด้านท้ายโคมไฟท้ายสภาพเดิม ไม่มีแตกร้าวนะครับ ยังสวยยังใสนะครับ มือจับเปิดฝาท้ายเป็นสีดำครับผม ป้องกันรอยขีดข่วนได้เป็นอย่างดีครับ ลอนสันฝาท้ายต่างๆ เส้นยังคมกริบ ไม่เคยผ่านการชนมานะครับ โลโก้และสติกเกอร์ต่างๆ ยังอยู่ครบทุกจุดครับ แม็กไลเนอร์ป้องกันรอยขีดข่วนของกระบะติดตั้งมาให้แล้วเรียบร้อยเช่นกันครับ พร้อมหูจับยึดสิ่งของ ส่วนไฟเบรกดวงที่ สาม ของ isuzu D-Max จะติดตั้งอยู่บริเวณหัวเก๋งนะครับ เป็นเอกลักษณ์ของ isuzu ครับ มาต่อในส่วนของภายในนะครับ ภายในได้เป็นเบาะผ้ากำมะหยี่นะครับ แต่คันนี้เจ้าของได้หุ้มชุดแต่งหนังไปนะครับ เป็นของแต่งเสริมครับ ภายในแคปกว้างขวางครับ เบาะแคปได้เป็นเบาะหนัง ไม่ฉีกไม่ขาด นั่งสบาย ใส่ของได้เยอะครับ หน้าปัดเรือนไมล์เป็นเข็มไมล์แบบกวาดนะครับ ดูเท่ดูดีมีสไตล์ และบอกรายละเอียดต่างๆ ได้อย่างครบถ้วนชัดเจน เลขไมล์ของรถคันนี้จะวิ่งอยู่ที่ประมาณ สองแสน กิโลเมตรครับ ถือว่าวิ่งน้อยครับ มาต่อในส่วนของห้องเครื่องยนต์ครับ แผ่นเพลทและสติกเกอร์ต่างๆ ยังอยู่ครบทุกจุดครับ สภาพห้องเครื่องสะอาดสวยงามครับ คันนี้มาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซลคอมมอนเรล ขนาด สองพันห้าร้อย ซีซี อัดอากาศด้วยระบบเทอร์โบอินเตอร์คูลเลอร์ครับผม และยังขึ้นชื่อเรื่องความประหยัดน้ำมัน และค่าบำรุงรักษาที่ต่ำครับ ทนทานเดินทางไกลสบายหายห่วงครับ รถคันนี้เจ้าของขายอยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท เน้นขายเป็นเงินสดนะครับ รถอยู่ที่จังหวัดสระแก้วครับ หากใครสนใจ สามารถติดต่อตามรายละเอียดที่ให้ไว้ตรงคำอธิบายด้านล่างคลิปนะครับ และไม่ควรโอนเงินก่อนทุกกรณี ท่านควรไปดูรถด้วยตัวท่านเอง ตรวจสอบเอกสารทุกครั้ง ก่อนทำการซื้อขาย ด้วยความปรารถนาดีจากช่อง พี ดี Auto Car สำหรับวันนี้สวัสดีครับ